เนื่องจากว่าก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ทางสถานีเนี่ยได้ติดต่อเข้ามานะครับขอข้อมูลนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้นำข้อมูลจากเพจ ข่าวลำสนธินะครับ วันนี้ก็ได้เชิญตัวแทนเพจ ข่าวลำสนธินะครับพี่สมหมายจูเกลี้ยงจากจังหวัดลพบุรีครับช่วยเล่าสถานการณ์สั้นๆสักนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผม Changmai นะครับนายสมหมายจูเกี้ยงนะครับ ก็สถานการณ์นะครับของอำเภอลำสนธินะครับซึ่งเป็นต้นน้ำ นะฮะต้นน้ำของ จังหวัดลพบุรีนะครับในฟากโซนทางฝั่งทาง คือแม่น้ำป่าสักนะครับแต่ว่าต้นน้ำนะฮะระยะห่างจากป่าซับลังกาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทางส่วนของป่าซับลังกาเนี่ยจะเป็นการรับน้ำนะครับมาจาก เขาเพชรบูรณ์ฝั่งหนึ่งแล้วก็เขาในส่วนของชัยภูมินะครับภักดีชุมพลนะฮะแล้วก็ทางส่วนของวัดตะแบกเทพสถิตเนี่ยน้ำไหลลงมาผ่านช่องเขาลงมานะครับแล้วก็มาผ่านที่อ่างกุตเพชรนะครับแต่ปัญหานะฮะที่มันเริ่มรุนแรงขึ้นก็คือตั้งแต่เมื่อปี 2560 นะครับซึ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจก็คือพื้นที่ของตำบลหนองลีนะฮะแล้วก็มีความเสียหายนะฮะแล้วก็จากปีนั้นนะครับมาเรื่อยมาปี 62 ก็มาท่วมที่ตลาดหนองลีอีกปี 64 ก็มาท่วมที่ตลาดหนองลีอีกปี 65 ก็มาท่วมที่ตลาดหนองลีอีกนะครับเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาผมพูด แบบสั้นๆสองปัญหาครับปัญหาของมันคือการแก้ไขปัญหาระยะยาว นะครับก็คือในส่วนของ ลำสนธินะครับมีระยะห่างจากตัวอ่างเนี่ยประมาณสัก30 กิโลแต่มีระดับน้ำท่วมถึง2 เมตร นะครับแล้วก็มีคนเสียชีวิตเนี่ยในปี 64เนี่ยประมาณ5 คน 5 รายนะครับเพราะว่ามันไม่มีการแจ้งเตือนในเรื่องของปริมาณน้ำเพราะว่าปริมาณน้ำอะครับมันไม่ได้มาจากอ่างกุตเพชรเนี่ย ทั้งหมดมันมาจากทางส่วนของช่องเขาดงลานชัยภูมิช่องเขาสะพานหินโคราชนะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะไม่มีการบอกวัดปริมาณน้ำเพราะว่าเวลา ยกตัวอย่างเช่นโนรูมานะครับโนรูมาเนี่ยดีที่เข้าทางโคราชกับทางชัยภูมิไม่หนักมากทางฝั่งทางมาทาง ลำสุทธินะครับแต่ทางของตัวเมืองลบชัยภูมิเนี่ยเขามีการท่วมอยู่แล้วนั่นก็คืออีกฟากเขาฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นปัญหาของลพบุรีที่น้ำจะไหลลงแม่น้ำป่าสักครับ มันทำให้ ระบบในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของลำสนธิเราเนี่ยแล้วก็ไปท่วมที่อำเภอชัยบาดาลที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเป็นปัญหากระทบปี 64 มาเพราะฉะนั้น แยกเป็น2อย่างก็คือการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยคือเราไปดูแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณ ThaiPBS นะครับที่มาทำข่าว ในเมื่อช่วง โนรูหลังโนรูนะครับ ว่าปัญหาจริงๆที่ผมจะท้อนไปก็คือในเรื่องของปัญหาเรื่องคลอง เพราะว่าคลองเนี่ยรัศมีของคลองที่กรมเจ้าท่ามาขุดเป็นทดลองไว้เนี่ย จะอยู่ประมาณ ก่อนที่จะขุดนะครับมีความกว้างของท้องเนี่ยประมาณแค่1เมตรถึง2เมตรเท่านั้นเองแล้วก็มีด้านบนประมาณ5เมตรถึง10เมตรเท่านั้นเองแต่พอหลังจากการขุดลอกแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าจากท้องคลองเนี่ยอยู่5เมตรข้างบนเนี่ยอยู่ประมาณ20ถึง30เมตรมันสามารถทำให้แก้ปัญหาเรื่องการระบายน้ำได้แต่ยังไม่ดีพอเพราะว่ามันมีการทดลองขุดแค่ 1.3 เพราะระยะของมันประมาณ34กิโลเมตรแต่ทำให้หนองลีเนี่ยลดเบาลงปีนี้นะครับน้ำขึ้นมาแค่ประมาณ40เซนแต่ปีที่แล้วเนี่ย2เมตรเพราะฉะนั้น ในส่วนของการแก้ไขปัญหาเนี่ย เราอยากจะให้ทางส่วนของกรมเจ้าท่าหรือทางส่วนของ กรมชลประทานเนี่ยเข้ามาดูอย่างที่รองอธิบดีเข้ามาในเรื่องของงบประมาณแก้ไขทั้งระบบประมาณ500ล้านพันล้านอะไรนั้นมันอยู่ที่การวางเพราะว่าทั้งหมดมันประมาณ60กิโลแต่เพียงแต่ว่าการถ้ามีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับมันจะมีการระบายน้ำของคลองลำสนธิได้นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือในเรื่องของการสื่อสาร มันเป็นเรื่องของ ThaiPBS โดยตรงก็คือในเรื่องของการสื่อสารของลำสนธิที่เห็นนะครับ คือในเรื่องของการสื่อสารในภาพใหญ่ของระดับประเทศเนี่ยสถานีใหญ่ๆเนี่ย มันรายงานข่าวนะครับ ในพื้นที่เนี่ยมันไม่ real time ทีเดียวมันทำให้ปัญหาของการน้ำท่วมเนี่ยชาวบ้านเนี่ยไม่ทันในการเก็บสถานการณ์แต่ปีนี้ครับทางข่าวลำสนธิเนี่ย ได้ ประสานแล้วรายงานเป็น real time ประมาณชั่วโมงต่อชั่วโมงครึ่งชั่วโมงต่อ มันทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดน้ำท่วมจริงแต่ความเสียหายลดลง เพราะฉะนั้นก็ได้รายงานกับทางผู้ว่าไปแล้วว่า ในกรณีที่ ตำบลหรืออำเภอหนึ่งเนี่ยที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมบ่อยๆเนี่ยจะต่างกันกับในโซนของทางโซนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยปัญหาจะเยอะแต่อันเนี้ยน้ำจะมาเร็วเพราะความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับจะอยู่ประมาณ116 เมตรแต่จากอ่างมหาที่อำเภอลำสนธิตำบลหนองลีเนี่ยประมาณ55 เมตรก็เท่ากับว่าระยะกิโลนึงเนี่ยความสูงระดับต่างกันใน1 เมตรเพราะฉะนั้นความเร็วของน้ำครับมันจะค่อนข้างรุนแรงมันเลยทำให้เราต้องมีกระบวนการในการแจ้งข่าวให้กับชาวบ้าน ให้ชัดเจนผมก็เลยอยากจะสื่อสารไปทางนี้ว่า ธรรมชาติครับมันไม่สามารถที่จะห้ามได้ แต่เราจะทำยังไงให้อยู่กับมันให้ได้โดยที่ให้ระบบหน่วยงานหลักอบต.ก็ดีอำเภอก็ดีนะครับมีกระบวนการการรายงานให้ชาวบ้านเนี่ย ชัดเจนแล้วว่องไวแล้วก็แม่นยำแล้วก็หาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ปริมาณคำนวณปริมาณน้ำหรือระดับน้ำเนี่ยที่จะสูงขึ้นเนี่ย ให้เขาระมัดระวังได้ให้เขาถึงข้อมูลเพราะตอนนี้ระบบไลน์ก็ดีระบบ เพจระบบสื่อสารเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดมันมีสถานการณ์พายุมาเนี่ยชาวบ้านจะดูในเรื่องสื่อพวกนี้มากกว่าสื่อของหน่วยงานภาครัฐเพราะฉะนั้นผมมองว่าสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์นะครับถ้าในกรณีมีการรายงานแบบฉับไวนะครับต่อให้มันมีน้ำท่วมแต่มันจะลดเมื่อกี้ผมได้ฟังเรื่องของการเยียวยาหรือการชดเชยครับถ้าเราเอาเงินงบประมาณตรงนั้นนะครับ มาทำเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารให้แม่นยำและรวดเร็วมันลดการสูญเสียได้เนี่ย การที่เราจะไปเสียเงินเยียวยาเนี่ยมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นการทำที่มีผลยั่งยืน มากกว่าแล้วระบบการเชื่อมต่อนะครับการสื่อสารเนี่ยมันก็จะได้มีมาตรฐานในระดับตำบลแล้วก็ระดับอำเภอเพราะฉะนั้นผมทดลองในเพจข่าวมาแล้วว่า ปีนี้น้ำมากอย่างที่บอกกันแต่ทำไมหนองลีมีท่วมแค่40 เซนทำไมไม่2 เมตร เพราะมันมีการสื่อสารแล้วการเปิดระบบคลองระบายน้ำเนี่ยมันมีการเปิดระบบเปิดคลองระบายน้ำเนี่ยทั้ง3คลองทั้ง3ประตูแต่เมื่อก่อนนะครับมันไม่ได้เชื่อมโยงกันมันไม่รู้ปริมาณน้ำมันก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างอันนี้เปิดหมดเลยครับระดับน้ำเลยลดลงเพราะฉะนั้นผมฝากไว้2เรื่องครับก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องคลองกับการสื่อสารอยากให้รัฐบาลหรืออยากให้นโยบายของรัฐบาลนะครับมาเน้นเรื่องพวกนี้เพื่อให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับของลำสนธิก็ฝากไว้2เรื่องครับก็คือการสื่อสารกับการแก้ปัญหาเรื่องคลองครับผม